สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็หายไปนานเพราะว่าผมเจ็บคอมาก เลยพยายามไม่ค่อยพูดนะครับ ก็ประมาณ สอง เดือนแล้ว แต่ตอนนี้อาการก็ยังไม่หายขาดครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็อยากทำคลิปครับ ไม่ได้ทำนานแล้ว แต่ก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับ ผมมีกิจกรรมให้เล่นกัน ก็คือ คุณชอบตัวละครใน Team Fortress ตัวใดมากที่สุด ก็เข้าไปอ่านใต้คลิปเลยครับ โหวตตัวละครที่ชอบตัวละหนึ่งคนนะครับ ผมอยากรู้ว่าใครชอบตัวอะไรบ้าง กิจกรรมนี้ทำเล่นๆสนุกๆครับ ไม่มีของรางวัล ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ กับ TF ทู รู้หรือไม่ตอนที่ สิบสี่ นั่นเองเองเอง เดิมทีแล้วแซนแมนจะทำให้ Scout กระโดดสองรอบไม่ได้ Pyro นั้นสามารถ headshot ได้โดยการเป่าลูกธนูกลับไป รูปผู้หญิงที่ถูกสลักบนลำกล้องของ Ambassador มีความคล้ายคลึงกับแม่ของ Scout Batter's Helmet หรือหมวกกันน็อกเบสบอลของ Scout หมวกนี้เรื่องจริงทำให้ batter ถนัดซ้าย แต่ Scout นั้นถนัดขวา ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมลืมบอกไป batter นะครับ เป็นตำแหน่งในกีฬาเบสบอลครับ เป็นคนที่ใช้ไม้เบสบอล ตีลูกเบสบอลครับผม อักษรอียิปต์โบราณในด่านอียิปต์มีอะไรบ้างไปดูกัน ก็เท่าที่พอจะดูได้นะครับ มันเป็น Easter egg ที่เราเดากันเองนะครับ Heavy ที่ถือ minigun อยู่ Sapper ลูก sticky bomb เล็กๆสองลูก กับลูกใหญ่หนึ่งลูก ป้อมปืนเลเวลหนึ่ง ไอคอนตอนโดน spy แทงหลัง หน้า Demoman Ubersoul Soldier ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อะไรสักอย่าง ที เอฟ สอง โลโก้ และตัวที่เหมือนกับ Pyro นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่คล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์อีกด้วย แต่มันก็คล้ายๆแซนด์วิชเช่นกัน และสิ่งที่ไม่มีในภาพนี้ก็คือ อักษรอียิปต์โบราณที่เหมือนเป็นหมอกำลังฮิวใครสักคนอยู่ เดิมทีแล้ว Ambassador จะยิงทะลุเป้าหมายได้พร้อมกันหลายคน เมื่อ spy ใช้มีดฟัน เขาจะใช้ข้างขวา แต่ถ้าใช้ taunt มีดของเขา เขาจะใช้ข้างซ้าย Taunt Kill ฮาโดเคน คามิกาเซ่ และ Fencing สามารถทำลายสิ่งประดิษฐ์ได้ Heavy และ Medic เป็นสองคลาสที่ธรรมดาจะไม่มีหมวกใส่ และสุดท้ายเราจะมาพูดถึงตัวละครอย่าง Scout นั่นเองครับ จะพูดแค่เรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเล็กๆน้อยๆนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับผม Scout นั้นเกิดและอาศัยในบอสตัน แมสซาชูเซตส์ Scout เป็นพวกตระหนี่ที่วิ่งเร็ว และมาพร้อมกับไม้เบสบอลของเขา ซึ่งมันพร้อมจะเหวี่ยงใส่หน้าคุณ นิสัยเขาค่อนข้างเป็นคนเจ้าอารมณ์สุดๆ และคิดเสมอว่าตัวเองสามารถจัดการได้ทุกเรื่อง เป็นคนที่ชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล และมาด้วยเรื่องประวัติส่วนตัวดีกว่านะครับ ชื่อจริง ไม่ทราบ เกิดที่บอสตัน แมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส เอ หน้าที่กอบกู้สิ่งต่างๆอย่างรวดเร็ว คำพูดประจำตัว คาเฟอีนเยอะเกิน ความสามารถพิเศษกระโดดได้สองรอบ ข้อมูลของสเกล สเกลเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดจากแปดพี่น้อง ทางทิศใต้ของบอสตัน สังเกตใน Meet The Scout นะครับ ตอนที่สเกลพูดว่า ถ้านายมาจากที่ที่ฉันมาแล้วก็ นายคงตายไปแล้ว ประโยคนี้คงมาจากเรื่องนี้แหละครับ ลองไปตีความกันเองครับผม และสเกลได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาด้วยกำปั้น จากพี่น้องทั้งเจ็ดของเขา การที่เขาเข้าไปต่อสู้ใกล้ๆ มีแนวโน้มว่าจะจบก่อนที่เขาจะได้สู้เสียอีก ดังนั้นเขาจึงฝึกวิ่งด้วยตัวของเขาเอง เขาวิ่งอยู่ทุกวี่ทุกวัน วิ่งให้เร็วที่สุด จนกว่า เขาจะจัดการสั่งสอนพวกพี่น้องสุดเถื่อนเหล่านี้ได้ ก็ตามที่สเกลเคยพูดแหละครับ ถ้านายมาจากที่ที่ฉันมาแล้วก็นายคงตายไปแล้ว ก็เรื่องนั้นคงจะสอดคล้องกับเรื่องดีนะครับ โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ สุดท้าย ถ้านายมาจากที่ที่ฉันมาแล้วก็นายคงตายไปแล้ว <laughs>